กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ map ที่ชื่อว่าทิ้งไว้นะคล้ายๆเพกาเชฟเลยแบบนี้ เราเข้าตามมาเล่นพี่คนหนึ่งที่โรงเรียน ก็เลย เราก็มาเล่นดู เมื่อกี้นี้เล่นไปแล้ว นี่ครับผมยังไม่ทันได้ชาร์จแบตเลย โดนตีตายแล้ว เราจะไปดูคนที่เขากำลังโดนไล่ล่าแบบ ไม่สบายใจเฉียวกัน อันนี้เป็นพี่ที่ผมเข้าตามมาเล่นนะ คนนี้เขากลัวต้นเกือบมากเลย กำลังชาร์จแบตอยู่เลยตายซะแล้วแต่เราข้ามตอนฉากที่เล่นใกล้เสร็จแล้ว เข้าเกมแล้วเอามีล็อกกล้องด้วยอู้รู้งี้ตอนแรกใช้ดีกว่า นี่อีตายโอ้แม่แม่จ๋าช่วยหนูด้วย โอ้ยจะตายตั้งแต่เริ่มเกมเลยหรือไง โอ้ยน้อยเริ่มเกมมาแล้วก็ตายโคตรกากเลย เอ้าเดี๋ยวเปลี่ยนแบบกันอีกรอบนะโอ้ทำไมต้องเข้าเซิร์ฟรวมตลอดเลยเอ้าพี่เขาไม่อยู่อีแปลกๆอันนี้เซิร์ฟวีด้วยเอาไปไหมโอเคเซิร์ฟวีแล้วเอาไม่เขียนว่าอัปเดตไม่มีอะไรเลย จะบอกถึงเพื่อเขาบอกจีเนียสเกินไปก็เลยไม่บอกเอาละเราจะมาดูกันว่าเดี๋ยวมันก็จะมีคำว่าอัปเดตแล้วเล่นตัวนี้ได้ไหมไม่ได้อีกโดนเกลียนเข้ามาแล้วอะไรโอ้นี่ไงพี่ออโต้โอ้ไม่ไม่โว้ยไม่ไม่ไม่ no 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 ต้องอย่างนี้สิ ไม่ไม่ no cooldown ไหม โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขอโทษโทษโทษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันจิ้มได้ไม่ยั้งเลยเนาะ ทำไมมันกดรวยวะ เกมยังค้างอ่ะ อือหือ โอ้ยไม่เอา
領域展開。
ไอ้นี่ขี้โกงอ่ะไอ้นี่ขี้โกง
領域展開。
เอา ตัวอยู่ไหน อ๋อนั่นไง เฮ้ยหนีแล้ว ลูกาแล้วเออ เออตาย โอ้ยเกิดมาแล้วก็ต้องเลยใช่ไหม บล็อกก่อนบล็อกก่อน เจอท่าลับ
失せろ。小僧。
มีเซรั่ม นี่ นิ้ว เอา เย่ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อุ้ย อะไรวะ เขียนผิด อย่าไปสนใจสิ่งที่กำลังกระทำอยู่นะ แค่พิมพ์แค่นี้ก็พอ โอเค โอเค เอ้ย อะไร ตอนมีแกไม่รอดแน่ เดี๋ยวถามแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกลับมา หลังจากที่ไปสอบถามมา ไม่ได้ทั้งสิ้น เงียบกริบเลย ถ้าอย่างนั้นก็ ไหนก็ ไปดูแล้ว เดี๋ยวไปดูพี่คนนั้นก่อน อยู่ไหน ไหนวะ อ่ะ บอกก่อน ดูดิ จะมีปฏิกิริยาอะไรบ้าง จะกวนเกิบหรือว่าจะอะไร ดวล พิมพ์น่าจะพิมพ์ไม่เร็วเปล่า ถ้ายาวแน่นอน ยาวแน่นอน เอ้ย ใจเย็น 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 ใจเย็นพี่ ใจเย็น ใจเย็นเด้ อย่าด่าคนอื่นไปทั่วเด้ ว้าว